สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ช่องชินาภาพาทำพาไปนะคะ ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดแล้วนะคะ ก็มาอยู่ที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะคะ มาจากกรุงเทพนะคะ เราก็มาตั้งแต่วันที่ 22 มีนานะคะ ก็วันที่อัดรายการกลับมาก็มาพักผ่อนกักตัวอยู่ที่บ้าน 14 วันนะคะ มาวันแรกก็ไปหาหมอเลยนะคะ ไปตรวจหาเชื้อหวัดโรคโคโรนาโควิด 19 นะคะ ไปให้คุณหมอเขาตรวจหาเชื้อนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แล้วก็ไม่พบนะคะ เพราะว่าเราก็รักษาสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็หมอก็ให้ที่แผ่นกระดาษมาให้เราวัดไข้ตรวจดูทุกวันนะคะ ดูทุกวันว่าร่างกายในอุณหภูมิของร่างกายเรามีไข้ขึ้นหรือเปล่า มีไอ มีจาม มีอาการที่ผิดปกติหรือเปล่านะคะ เราก็ทำการตรวจทุกวันนะคะ โดยซื้อประหลอดมาวัดไข้นะคะ ก็ในปี 2563 นี้นะคะ เชื้อไวรัสโควิดหรือโควิด 19 นะคะ ก็เป็นกันทั่วโลกเลยนะคะ เป็นทั่วหลายประเทศนะคะ ที่มีการล้มตายไปเยอะมากนะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่เป็นอยู่หรือว่ายังไม่เป็นหรือว่าที่สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงก็ขอให้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ กับเชื้อโรคที่เราพบเจอในหลายๆประเทศและในประเทศไทยนะคะ สู้ๆกันไปทุกคนนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เราก็มาพักผ่อนอยู่บ้านนะคะ เพื่อมาดูแลบ้านช่องนะคะ ที่เราไม่ได้ทางพิธีกรไม่ได้มาอยู่เป็นกิจจลักษณะนะคะ ก็จากบ้านไปนานมากเลย ก็มาอยู่ที่ ได้มาอยู่ที่บ้านของตัวเองจริงๆ ได้มาพักผ่อน ได้มาปัดกวาดเช็ดถู เพราะบ้านช่องก็ยังไม่เสร็จนะคะ ก็เสร็จแต่ข้างล่างนะคะ คือข้างบนก็ยังเป็นสังกะสีตีไม้ สังกะสีตี รอบบ้านอยู่นะคะ คือข้างล่างก็ทำเป็นปูนนะคะ ที่ ให้เราอาศัยอยู่ พ่อแม่ก็เสียชีวิตหมดแล้วนะคะ ก็ไม่มีใครน้อง และก็ลูกของพิธีกรก็ เขาก็ไปอยู่บ้านของเขากับ พ่อของเขานะคะ พิธีกรประวัติของพิธีกรก็ ยังไม่ได้เล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ถ้ามีคนติดตาม เยอะก็จะเล่าตั้งแต่เริ่มแรกว่า ชีวิตการตั้งแต่เด็กจนโตจนมีครอบครัวหรืออะไรยังไง ก็จะได้เล่า เป็นคลิปวิดีโอ ต่อๆไปให้เพื่อนๆได้รับ ชมรับฟังนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ เพราะว่าการ ที่ตัวเอง มาเปิดช่องนี้ก็เพื่อจะเป็น ข้อมูลข่าวสารหรือ เพื่อประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม ในวิดีโอนี้นะคะ ทางช่อง YouTube ของเรา ที่เรา สร้างขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะมีคนติดตามมากติดตามน้อยก็ขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่กรุณาเข้ามารับชมรับฟัง ทางช่องของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรหรือจะเป็น ปัญหาอะไร ที่เพื่อนๆพบเจอก็ขอให้ มีชีวิต ดำเนินต่อไปและสู้ๆต่อไปนะคะ แล้วก็ในปีพ.ศ. 2563 นี้ โรคโควิด -19 นะคะ ก็ช่วยอยากให้เพื่อนเพื่อนทุกคนช่วย กันดูแลสุขภาพ กักตัวอยู่บ้านนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนเพื่อ ตัวเองและคนรอบข้าง จะได้ไม่ต้อง ติดเชื้อโควิดกันนะคะ ทำกิจกรรมอยู่ที่บ้านเราก็ได้นะคะ ถ้าคนไหนที่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง หรือเป็นบ้านของตัวเองนะคะ ก็ต่อเติมบ้านที่ยังไม่เสร็จ หรือรดน้ำต้นไม้ หรือเลี้ยงไก่ตาม ที่ตัวเองมีนะคะ ถ้าคนไหนไม่มีบ้านก็ ถ้าอยู่บ้านเช่าก็กักตัวอยู่ในห้องนะคะ ไม่ต้องออกไปไหนนะคะ หรือ คนที่อยู่บ้านต่างจังหวัดก็จะโชคดีหน่อย เขาก็จะมี อากาศที่ดีสดชื่นนะคะ ตอนเช้าก็จะมี พวกหมอก ตอนเช้าๆเย็นสบายนะคะ นี่ก็เป็น เดือนเมษานะคะเพื่อนๆ เดือนเมษาเดือน ที่อากาศมันก็จะร้อนอบอ้าวนะคะ ยังไม่ได้เข้าหน้าฝนนะคะ อากาศมันก็จะร้อน เชื้อโรคก็จะกลัว <laughs> จะกลัวไปนะคะ เพราะว่า ไอเชื้อโรคโควิด -19 นี่เขากลัวความร้อนนะคะ <laughs> ประเทศไทยของเรา ก็จะร้อนนะคะ อากาศมันจะร้อนมากเลยถ้าออกไปด้านนอกนะคะ แต่ถ้าอยู่ในร่มหรืออยู่ในห้องแอร์หรือ ใครไม่มีแอร์ก็ใช้พัดลมเป่ามันก็จะเย็นนะคะเพื่อนๆ และสุดท้ายนี้ก็ คงจะ ฝาก ให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพ มีเจลล้างมือ หรืออะไรก็ ใช้ถ้าไม่มีเจลล้างมือก็ใช้สบู่ ล้างมือทุกครั้งที่ เราไปจับสิ่งของหรือมือเราสกปรกนะคะ พยายามที่ ทำให้ตัวเราสะอาดนะคะ เชื้อโรคมันก็จะได้ไม่ต้อง เข้ามาสู่ตัวเรานะคะ สู้ๆค่ะ สู้ๆไปด้วยกันนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้อีกเสียงหนึ่ง ของคนไทยนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจมีให้ทำคลิปวิดีโอต่อไป ใน วันข้างหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาจากกรุงเทพนะคะ แล้วก็มา อยู่บ้าน ของตัวเองนะคะ อยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ มากักตัว อยู่บ้าน 14 วันนะคะ ตอนนี้ก็มาทำความสะอาดบ้านนะคะ ทำนี่นะคะ ทาสีลงตรงหน้าต่าง ทำความสะอาดบ้านค่ะ เรามา จากกรุงเทพ โรคโควิดที่ กำลังระบาดทั่วโลกอยู่นี้นะคะ เราก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ที่ ต่อสู้กับ โรคโควิด -19 นะคะ ทุกคนก็ กลัวกัน ทั่วโลกเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ คงจะ สู้กันต่อไป กับ ชีวิต ของ ความเป็นอยู่ของเรานะคะ เพื่อนๆทั่วโลกก็ อาจจะ ดูแลสุขภาพด้วยการ เอาผ้า ปิดจมูกนะคะ ที่ว่าเวลาไอจามอย่างเงี้ยนะคะ ไม่ให้การไอจามไปติด กับผู้อื่นหรือผู้ใกล้ชิดของเรานะคะเพื่อนๆ ปีนี้เป็นปีพ.ศ. 2563 นะคะ โรคระบาดโควิด -19 นะคะ แพร่กระจายไป ทั่ว หลายประเทศนะคะ เพื่อนๆอาจจะติดตามข่าวสาร ในหลายช่องทางนะคะ ทาง YouTube ทาง โลกโซเชียล Facebook แล้วก็ทีวีนะคะ อินสตาแกรมหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ ก็สู้ๆไปด้วยกัน ทุกๆท่านทุกๆคนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ตอนนี้ก็กลับมาอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดนะคะ พิธีกรและก็ เจ้าของช่องนะคะ กลับมา ก็มาทำความสะอาดบ้าน ต่อ เติม ทาสีจากบ้านที่ยัง ไม่ได้มาอยู่นาน ร่วม 30 ปีนะคะ พ่อแม่ก็เสียหมดแล้วนะคะ พ่อแม่ของพิธีกรนะคะ เสียหมดแล้ว บ้านก็ยังไม่เสร็จนะคะ นี่นะคะ ด้านบนนะคะ ด้านบนก็ยังเป็นสังกะสีอยู่เลยนะคะ เอาให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นสังกะสีอยู่ เอาสังกะสีตี นะคะ ตีรอบด้านนะคะ ก็ หน้าต่างก็เราจะทาสีใหม่นะคะ แล้วก็มา เติม แต่งบ้านให้มันสวยงามนะคะ เพราะนี่ก็ ทาสีฉลับนะคะ ก็
ก็พิธีกรก็จะทำความสะอาด บ้านนะคะทำร่องน้ำนะคะร่องน้ำ จาก ห้องส้วมนะคะไหลมา นี่นะคะเพื่อนๆ ก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ทำกว่า เราจะเสร็จนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวยังไงก็จะเอาภาพมาให้เพื่อนๆได้ ดูอีกนะคะ อันนี้เดี๋ยว ค่อยไปดูว่าเดี๋ยวจะประมวลภาพมาให้ดูหลายๆภาพหลายๆตอนนะคะ ว่าเราทำอะไรกันบ้างนะคะ
อันนี้เราก็ทาสี หน้าต่างนะคะเพื่อนๆ ค่ะ มันมี ที่เราทานะคะ ฝั่งนี้ก็ยังทาไม่เสร็จ แต่เราทาด้านใน ทาด้านในก่อน ฟังเพลงไปด้วยนะคะ ใคร ร้อน นะคะ อันนี้นั่งร้านนะคะ แล้วก็ทา ทาเป็นสีน้ำตาลนะคะ เราก็ทำ ไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เราก็ปรับหน้าดินนะคะ มาฝั่งนี้เราก็ ปรับหน้าดิน ให้มัน ดูสะอาดตานะคะ จะทำเป็นร่องน้ำ หลัง ห้องน้ำค่ะ ให้มันไหลมา เพราะเรายัง ไม่ได้ทำเป็น ที่ระบายน้ำนะคะ อันนี้เป็นบ้าน แบบธรรมชาตินะคะ เวลาอาบน้ำจากห้องน้ำน้ำมันก็จะไหลออกมา ข้างหลังนะคะ เราก็จะทำเป็นร่องให้มันไหลมาตรงนี้ ก็มารดน้ำ พวกผักอะไรอย่างเงี้ยนะ ตำลึง
นี่นะคะ นี่เราก็ ทำความสะอาดบ้านให้มันบ้าน มันดู สวยงามและสะอาด นี่ด้านบนนะคะ บ้านของพิธีกรยังไม่เสร็จนะคะเอาสังกะสีเก่าๆตีไว้ด้านบนนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าบ้านนะคะหน้าบ้านฝั่งตรงข้าม ก็จะเป็นหน้าบ้านของพิธีกรนะคะ หน้าบ้านของพิธีกร ก็ทา จากที่ว่าบ้านหลังเก่าๆก็จะทำให้มันดูดีขึ้นนะคะ ก็ทำให้ดูแล้วก็เอามาทาสีใหม่ นะคะ กวาดอันนี้ก็ไม้ก็ยังทำความสะอาด ก็จะเก็บ ให้มันเรียบร้อยตอนนี้กำลังจะทำ ให้มันสะอาดนะคะ มีห้องส้วมนะคะ ห้องส้วมยื่นออกมา ก็จะทำให้มัน สะอาดนะคะข้างหลัง ช่าง ทาสีก็มา ทำรั้ว คาด หญ้านะคะ ขัดไปเลยค่ะขัดไป ทำบนไปค่ะ <laughs> สารวัตรช่างนะครับ ใครมีงานให้ทำก็ติดต่อมาได้นะครับ <laughs> ช่างไผ่